นั่งหน้าพี่
ขยับซ้ายผมนิดนึงครับ
มีโต๊ะ
ถ่ายถ่าย
โต๊ะจะเข้ามาทางไหนวะ
มีโต๊ะก็มีโต๊ะ
ตรงนี้นะครับขอขออนุญาตครับขยับขวาให้ผมนิดนึงครับ
เรียกว่า head camera
ขยับซ้าย ขยับนิดนึงครับขยับซ้ายนิดนึงครับโอเค โอเคครับกล้องนี้นะสามสองหนึ่ง รูปครับสามสองหนึ่ง ร้อยครับ
มาเลย
ครับ สักสองรูป เลยครับรบกวนครับ
สามรูปก็ได้ป๊อป
ห้าห้ารูปโอ้โห โทษทีนะครับทุกคนครับทุกคนครับ นี่ครับ รูปนะครับโทษทีครับ
เราเจมีไนน์
อยู่สยามเนาะ
เหลืออีกคนนึง
แล้วก็ขยับด้านซ้ายนิดนึงนะครับ ขยับด้านซ้ายนิดนึงนะครับโอเค
ขยับชิดกันนิดนึงได้ไหมครับนิดเดียวนิดเดียวโอเคครับ
เดียวสปอนเซอร์และ PD ยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุขมากทุกอย่างเจริญ
โอเคครับกล้องนี้นะครับมองกล้องนี้ก่อนนะสามสองหนึ่ง ลูกครับสามสองหนึ่ง ครับพี่
ขอข้างหลังด้วยนะครับกล้องกลางนะครับมองกลางนะครับ ขอบคุณครับ
ขอกล้องนี้ต่อนะคะหนึ่งสองสามค่ะอีกรอบค่ะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
จะได้ถ่ายพร้อมเลย ใช่ จะได้ถ่าย
เอาแค่นี้พอ
ใช่เอาแค่นั้นพอถ้าขึ้นมาทุกคนถ่ายไม่ได้ละ
ขอบพระคุณสปอนเซอร์ทุกท่านครับอยู่ก่อนนะฮะอย่าเพิ่งไปไหนอย่าเพิ่งหนีพวกเราไปไหนนะ
ตกลงให้เขาอยู่ให้เขาไปนะ
เชิญเชิญเชิญได้เลยครับแล้วเดี๋ยวเราจะได้เข้าข้างในแล้วครับผม
อ่าเดี๋ยว ใช่ไหมตามคิวก็คือถ่ายรูปก่อน
ฮะ
แม่นี้วันกับเจมีไนน์ถ่ายรูปก่อนแล้วค่อยฝากกัน
เราไปตั้งเลยตรงนั้น